สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ วันนี้นำเสนอในหัวข้อ ทำอะไรไม่ขึ้น หนี้สินรัดตัว แนะวิธีนี้ คนมีกากบาทกลางฝ่ามือ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ การไม่มีหนี้เลย เป็นลาภอันประเสริฐที่สุด การที่เราเป็นหนี้โดยไม่จำเป็นนั้น และปัญหาความเดือดร้อนจากการเป็นหนี้ รู้สึกว่าทำอะไรก็จะติดขัดไปหมด จะได้เงินมาก็จะมีคนมาตัดหน้า ทำอะไรก็มีคนมาขวาง เพราะเราอาจเคยโกหก หรือว่าเอาเปรียบใครมา ซึ่งเป็นวิบากกรรมเก่าค่ะ หาได้มาก็มีเรื่องต้องจ่ายไป ทำอะไรก็ติดขัดไม่ราบรื่น พบกับอุปสรรคต่างๆ ทำอะไรไม่ขึ้น หยิบจับอะไรเป็นเสียหายไร้คนช่วยเหลือ มองไปทางไหนก็มืดมน ขอแนะนำวิธีแก้กรรมดังต่อไปนี้ ให้เราทำบุญระลึกถึงดวงจิตดวงเดิมที่เคยเป็นหนี้ในอดีตชาติ จงหลุดพ้น เพราะเราเกิดใหม่แล้ว หากใครเป็นหนี้หลักล้าน ให้แลกเหรียญหนึ่งบาท ห้าบาท สิบบาท แล้วมานั่งอธิษฐานที่หน้าโบสถ์ ย้ำนะคะว่าให้ทำบ่อยๆ ที่โบสถ์ที่มีพระประธาน ให้เราขอบารมีพระก่อน อธิษฐานว่า หากลูกมีกรรม เคยโกง และยักยอกทรัพย์ของผู้ใดก็แล้วแต่ ที่ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี หรือจากการประกอบสัมมาอาชีพ อาชีพอะไรก็ให้เราว่าไปค่ะ จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ก็ขอให้ ให้เอ่ยชื่อพระประธาน ขอให้ ให้เอ่ยชื่อหลวงพ่อในวัด และพระแม่ธรณีจงมาเป็นทิพยาน ว่าลูกมาขออโหสิกรรม จากนั้นให้นำเหรียญหรือปัจจัยที่เราเตรียมไป ใส่ในบาตรพระจนหมด เหรียญคือสื่อแทนเราเพื่อขออโหสิกรรมค่ะ หลังจากนั้นมาอธิษฐานเก็บทรัพย์ให้อยู่ โดยเข้าไปอธิษฐานจิตในโบสถ์ ขออานิสงส์การทำบุญในครั้งนี้ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ขอให้มีเงินเหลือกินเหลือใช้ เกื้อกูลช่วยเหลือคนอื่นได้ และมีโอกาสสร้างบุญกุศลต่อไป ตั้งแต่วันนี้จนกว่าจะเข้าพระนิพพาน กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิจกัมมัง อสันจิจกัมมัง คะมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวตุเม กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัย เสนียดจันไร และอุปัทวันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใด ที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จเทอญ หลังจากนั้นให้เราเบิกบุญมาใช้ วิธีการเบิกบุญเอามาใช้ในยามที่ชีวิตลำบาก เพื่อชีวิตจะไม่อับจน คาถาเบิกบุญฉบับย่อ พระอาจารย์ท่านกล่าวว่าคือของศักดิ์สิทธิ์ บุญเมื่อทำแล้วจะสะสมอยู่กับตัวไม่หายไปไหน แต่การที่บุญจะส่งผลกับเราเมื่อไร ไม่มีใครตอบได้ บางครั้งก็ส่งผลทันที แต่บางครั้งก็ส่งผลในชาติหน้า อยู่ที่กรรมของเราว่าจะบดบังบุญนั้นไว้นานแค่ไหน เป็นคำตอบว่าทำไมหลายคนสร้างบุญไปแล้ว แต่ชีวิตก็ยังลำบากอยู่ ไม่เจริญรุ่งเรืองอย่างเขาสักที การเบิกบุญจึงเป็นความเชื่อว่าสามารถขอบุญที่ทำไปแล้วจากเจ้ากรรมนายเวรและเทวดาที่คุ้มครองดวงชะตา ให้บุญนั้นสนองต่อเราณเวลานั้น วิธีการเบิกบุญ คาถาเบิกบุญ ขอเพียงสถานที่ที่เหมาะสมต่อหน้าพระพุทธรูป เช่นในโบสถ์ พระพุทธรูปในวัด หรือโต๊ะหมู่บูชาภายในบ้าน นำดอกไม้ที่เราใช้ถวายพระตามปกติ จุดธูปสามดอกกล่าวว่า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วิสันติตถาคโต วิสันติอวทารณะ วิสันติภิกขุ อาคะจัจฉามิโหมิกัตตวา อภิสัมปาโย อาเนหิปริตระ อัมหะปัสสะวติ อธิปัจจะปายะจะนิรันตระ แล้วกล่าวคำเบิกบุญ ด้วยอำนาจคุณพระพุทธ ด้วยอำนาจคุณพระธรรม ด้วยอำนาจคุณพระสงฆ์ ขอผลบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาในภพชาตินี้ จงกลับมา ให้ระบุสิ่งที่ขอ เช่น การทำมาค้าขายรุ่งเรือง มีเงินมีทองเลี้ยงดูครอบครัว ขอให้ข้าพเจ้าพบกับความสุขความเจริญด้วยเทอญ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือต้องฟังเรื่องนี้ ท่านว่าคุณเป็นคนมีบุญ ท่านผู้ฟังคะ วันนี้เรามีเรื่องราวของการดูลายมือ หรือศาสตร์การดูลายมือมาฝากทุกท่านค่ะ โดยวันนี้เราขอนำเรื่องราวของเส้นลายมือ เส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ว่าแท้จริงแล้ว เส้นนี้มีความหมายอย่างไร มีแล้วจะดีหรือไม่ มาติดตามรับฟังค่ะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ อยากรู้หรือไม่คะว่า ทำไมบางคนเกิดมามีทุกอย่าง แล้วชีวิตดี แต่ทำไมบางคนเกิดมาแล้ว ทำไมมันช่างน่าเวทนา เชื่อหรือไม่คะว่าเกิดจากบุญกรรมที่เคยทำในครั้งอดีตชาติ สำหรับคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ เชื่อกันว่าเป็นคนที่มีบุญ และทำบุญในชาติปางก่อนมาดี มาติดตามรับฟัง แปดความลับของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ร้ายหรือดี มาติดตามรับฟังค่ะ มาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อหนึ่ง คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ความหมายคือคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ว่าจะอยู่ข้างซ้ายหรือข้างขวา หรือมีทั้งสองฝ่ามือเลยก็ดี มักจะขึ้นอยู่ในลายมือของผู้ที่มีเหตุผล ชอบที่จะสอนและให้ความคิดเห็นกับทุกๆคน ส่วนใหญ่จะขึ้นในมือของเจ้าอาวาส เกจิอาจารย์ ครูบาอาจารย์ หรือผู้ที่ชำนาญการทางด้านใดด้านหนึ่งค่ะ ข้อที่สอง คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ มักเป็นผู้ที่มีจิตใจหนักแน่น และมีจุดยืนเป็นของตัวเอง ยิ่งอยู่ในบุคคลที่มีความเข้มแข็งแล้ว จะยิ่งชอบค้นหา แสวงหา กากบาทกลางฝ่ามือ ยิ่งกว้างใหญ่จะยิ่งดีค่ะ สาม คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ หากไปกลั่นแกล้งใคร หรือทำผิดประการใด ก็จะโดนทำโทษเช่นเดียวกัน นั่นก็เรียกว่าเป็นเส้นที่เหลือเชื่อเส้นหนึ่งเลยค่ะ ทางพระเขาเรียกกันว่า เส้นผลบุญและเวรกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่ชาติปางที่แล้ว บางที่ยังหมายถึงคนระลึกชาติได้ด้วยความรู้สึกจึงยังต้องมาทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้คน บางคนบวชเป็นพระไม่สึก บางคนทำหน้าที่ครูบาอาจารย์ บางคนไปเป็นหมอรวมทั้งหมอดู เพราะยังหมายถึงซิกเซนส์ลางสังหรณ์ได้อีกด้วยค่ะ ข้อที่สี่ คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ บางคนเชื่อกันว่าเป็นคนมีองค์ หรือคนทรงเจ้าที่มีองค์อยู่ในตนเอง ตามที่บุคคลนั้นเคารพนับถืออยู่ค่ะ จึงตั้งชื่อตามสิ่งที่ตนเองเคารพบูชา และคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะเป็นคนที่แคล้วคลาดอยู่ตลอดเวลา ไม่ค่อยมีศัตรู เพราะศัตรูมักจะแพ้ภัยตัวเอง หรือศัตรูกลับมาเป็นมิตรอยู่ตลอดเวลา เขาเรียกว่ามีพระเกศคุ้มครอง บางท่านมักจะพูดจาตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมค่ะ ข้อที่ห้า คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะชอบอยู่กับป่ากับเขา หรือปลีกวิเวก ได้ดีขึ้นอยู่กับอารมณ์ของผู้นั้นอีกที ถ้าสำหรับไม่ว่าจะผู้ชายหรือผู้หญิง ควรมีทั้งสองข้างจึงจะดีค่ะ ถ้ามีข้างใดข้างหนึ่ง จะมีนิสัยไปทางนั้น เช่น ถ้าผู้ชายมามีเส้นกากบาทข้างซ้าย นิสัยมักจะหนักไปทางผู้หญิง คือเรียบร้อย และเช่นเดียวกัน ถ้าผู้หญิงมามีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือข้างขวา มักใจร้อนกล้าหาญดั่งนักรบ รักความยุติธรรม นิสัยจะละไม้คล้ายคลึงกับผู้ชายเลยค่ะ ข้อหก คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ จะเป็นคนที่มีสติปัญญาดี กล้าหาญ กล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจ ในช่วงเวลาที่จะต้องใช้ความร้อน หรือความกล้าหาญก็จะใช้เป็น และเวลาที่ใจเย็นก็ใจเย็น โดยเป็นเหมือนน้ำแข็งเลย ข้อเจ็ด คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะมีปัญหาเรื่องของความรัก ข้อนี้สำหรับบางคนเท่านั้นนะคะ มีความอ่อนไหวในรักมากๆ จะรำคาญหรือระแวงในเรื่องของความรักได้ง่าย ทำให้หลายๆคนไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักก็มีค่ะ แต่ไม่ทุกคนเสมอไป สำหรับบางคนที่มองข้ามกลับอยู่ได้และมีความสุขในเรื่องของความรักค่ะ ข้อที่แปด คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นคนที่มีสัมผัสที่หก หรือคนช่างสังเกต ถ้าใช้นำไปสอนใคร หรือว่าใช้เป็นห่วงใครได้ดี แต่ถ้านำมาใช้กับตนเอง โดยเรื่องของความรัก ถ้าไม่ตลกนำหรือหัวเราะนำ ก็จะกลายเป็นคนหวาดระแวงได้ง่าย เช่น ความฉลาด นำไปสังเกตความประพฤติ จับผิดแฟน คนรักก็จะชอบจับผิด ทำให้หลายคนอยู่ร่วมกันไม่ได้ค่ะ แต่ถ้าว่าคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ จะมองแล้วนำมาปลง มองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆของคนรัก ก็จะไม่หวาดระแวง กลับกลายเป็นเอาใจเก่ง มีความสุข ดูแลครอบครัว จงมองง่ายๆ หรือสังเกตง่ายๆ จากหมอดูบางท่านที่ล้มเหลว เรื่องของความรักอยู่ตลอดเวลา ทั้งๆที่เป็นคนดังและฉลาด และเป็นที่ปรึกษาให้กับใครตลอดเวลา เพราะเกิดจากความฉลาดและช่างสังเกตเกินไป จนเกิดเป็นความกลัว ทั้งๆที่รักคู่ครองของตนเองมากๆค่ะ แต่ว่าพอเกิดช่องว่างระหว่างจิตใจ จะเกิดเป็นหลุมดำ ขยายความคิดมากอยู่ตลอดเวลา แต่สิ่งแก้ไขคือคิดบวก มองโลกด้านดี จะมีแต่ความสุขความสบายใจออกมา ทำให้พูดแต่สิ่งที่ดีและน่าฟัง คนอยู่ใกล้ตัวก็จะมีความสุขไปด้วย และรักกันนานๆ เห็นถึงความหมายของคนที่มีความช่างสังเกต หรือถ้ายังไม่รู้จักนำไปใช้ให้เป็น สิ่งที่มีก็เป็นดาบสองคมได้เช่นกันค่ะ
นอกbanchannel ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆนี้ค่ะ หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ